หนักนะคะ เดี๋ยวขอทักทายสักครู่ ว่ามีใครเข้ามาดูไลฟ์กันหรือยังนะคะ มีใครพร้อมจะออกกำลังกายกันหรือยังเอ่ยวันนี้ใครมีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวนะคะ ห้ามพลาดเลย นี่เอาท่าง่ายๆนะคะ ช่วยลดน้ำหนักมาฝากนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากการท่ายืนเลยนะคะ เหยียดขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ ก้าวเท้าซ้ายก้าวขาขวามาด้านหน้าค่ะ เหยียดแขนขึ้น ตัวจะขนานกันนะคะ ชี้เท้าลงพื้น เป็นท่านับลบสามนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกวางมือลงค่ะ เอามือขวาวางไว้เหนือเท้าประมาณหนึ่งฟุต เป็นรูปถ้วยแบบนี้นะคะ มือซ้ายเท้าเอวไว้ค่ะ จากนั้นเปิดไหล่ขึ้นค่ะ ท่านี้ Half Moon Pose นะคะ ยกไหล่ขึ้นมองขึ้นหาเพดานค่ะ ถ้าไม่ไหวแนะนำให้ไปพิงกำแพงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกวางมือลงค่ะ ทีนี้งอเข่าได้นะคะ จากนั้นหายใจเข้า ก้าวเท้าหรือกระโดดเท้าไปเป็นแพลงค์นะคะ หรือวางเข่าก็ได้นะคะ เอา option ที่ตัวเองไหวนะคะ เป็น plank นะคะ แบงค์ plank ไม่โด่งก้นนะคะ ห้าจตุรกา Outward facing dog ยกสะโพกขึ้น เป็น downward facing dog ทีนี้มองไปด้านหน้าค่ะ ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้า หายใจเข้ายกแขนขึ้น ท่านับลบสาม อีกด้านหนึ่งนะคะ ยกขาขึ้น อย่าลืมผลักสะโพกให้ขนานกันนะคะ ค้างไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ทนนิดนึงนะคะ วางมือลงค่ะ มือซ้ายวางไว้ด้านหน้าเท้าซ้าย มือขวาเท้าสะเอวไว้ อยู่แค่นี้ก็ได้ หรือไปที่กำแพงก็ได้นะคะ เหยียดแขนขึ้นหาเพดาน ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วางมือลงงอเข่ากระโดดเท้าไปเป็นแพลง ค้างไว้เป็นแพลงค์ห้าลมหายใจ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เข่าอกคางติดพื้นนะคะ แล้วขึ้นมาเป็น up the facing dog ค่ะเงยหน้าขึ้น โยกสะโพกขึ้นเป็น downward facing dog ค่ะ มีหายใจเข้าค่ะ มองไปด้านหน้า แล้วเคลื่อนตัวมาด้านหน้าเป็นท่าแพลงค่ะ ค้างไว้ตรงนี้ห้าลมหายใจค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตะแคงตัวไปทางซ้ายค่ะเป็น side plank ค่ะ เท้าขวาวางไว้ด้านหลังนี้ วางขนานกัน หรือถ้าใครไหว เอาเท้า ซ้ายทับที่ ขาขวา ไว้นะคะ แล้วยกขาที่ก็ยกแขนขึ้นค่ะ หาเพดานค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ทีนี้เปลี่ยนข้างค่ะ วางเท้าขวาบนขาซ้ายนะคะ ค้างไว้นะคะ ยกสะโพกขึ้น ยกแขนขึ้นหาเพดานค่ะ สาม สอง หนึ่ง วางมือลงค่ะ เคลื่อนตัวมาเป็นแพลงค่ะ หายใจเข้าแพลงค้างไว้อีกห้าลมหายใจค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จตุลังกาค่ะ หายใจเข้า outward facing dog ค่ะ หายหน้าไปด้านหลัง แล้วยกสะโพกขึ้นเป็น downward facing dog หายใจเข้านะคะ เคลื่อนตัวมาเป็นแพลง จตุลังกาสามลมหายใจนะคะ หนึ่ง สอง สาม วางคว่ำลงค่ะ วางมือ ข้างลำตัวนะคะ แล้วยกขาขึ้น ยืดอกขึ้นค่ะ สอง สาม สี่ ห้า วางตัวลง อีกสองรอบนะคะ นำไปพร้อมๆกันนะคะ หายใจเข้าค่ะยกหน้าอกยกขาขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วาง ตัวลง ค้างไว้สองวินะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกยกสะโพกขึ้น ยกขายกแขน เชิดหน้าขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าวางมือวางตัวลงแขนลง ยกขาขึ้นมาแล้วมือจับข้อเท้านะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกดันสะโพกดันขาดันแขนยกขึ้นหาเพดานค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วางตัวลง ทีนี้เอาขา ประกบกันไว้นะคะ มือเท้าประกบกันไว้เดี๋ยวเราจะขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ จับข้อเท้านะคะ พยายามยกแอคทีฟขาให้ขึ้นสูงๆนะคะแต่เท้ายังคงประกบกับไอ้เท้ายังติดกันอยู่นะคะหายใจเข้าค่ะ ออกขึ้นค้างไว้พยายามดันอกดันสะโพกขึ้นค่ะ สอง สาม สี่ ห้าค่ะ วางเป็นตัวลงที่พื้นค่ะ หายใจเข้าค่ะ มือดันให้ข้างตัวค่ะ หายใจออกค่อยๆดันตัวขึ้นไปหาเพดาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยยกลงตัว นั่งทับส้นเท้าค่ะ ยืดแขนออกไปด้านหน้าให้ได้มากที่สุดนะคะแล้ววางศีรษะที่พื้นนะคะเป็นท่าแก้สำหรับท่าเมื่อกี้ที่เราแอ่นตัวไปนะคะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆสักสามถึงห้าลมหายใจนะคะ เป็นการ slow down หัวใจของเราด้วยนะคะ แล้วค่อยๆดันตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ โยคะลดน้ำหนักของเราในวันนี้นะคะ อย่าลืมไป ฝึกในทุกๆวันนะคะ ยิ่งขยับยิ่งทำบ่อยๆร่างกายจะสามารถยืดหยุ่นได้เพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบาย